สวัสดีค่ะ มารับฟังการทำนายดวงชะตาแม่นๆ เอาใจคุณผู้หญิงโดยเฉพาะนะคะ เป็นการทำนายตลอดชีวิต เริ่มจากอุปนิสัย อาชีพการงาน ความรัก ลักษณะเนื้อคู่ ช่วงอายุที่เหมาะสมในการแต่งงาน และช่วงอายุที่ดวงชะตามีโชคลาภ ในคลิปนี้จะอยู่กับคุณผู้หญิงที่เกิดวันพุธค่ะ อุปนิสัย ดาวพุธเป็นดาวแห่งราศีชีวิตคุณ ส่งผลให้ผู้หญิงที่เกิดวันพุธ เป็นคนที่มีไหวพริบเรียนรู้เร็ว และเป็นคนที่ชอบการพบปะผู้คน ชอบช่วยเหลืออบอ้อมอารี มีน้ำใจมากคนหนึ่ง โดยทั่วไปจะชอบการแต่งตัว รักสวยรักงามมากกว่าวันอื่นๆ เพราะดาวราศีเป็นดาวเทพีแห่งความงดงาม และการสร้างสรรค์ ด้วยความเป็นคนที่เชื่อมั่นในความดี ผู้หญิงวันนี้จึงเป็นคนที่ช่วยตัวเองในการทำงาน สร้างฐานะ หรือว่าเจรจาพาทีในการทำงานได้ดีมากคนหนึ่ง ที่เห็นได้ชัดก็คือ เป็นคนชอบสังเกตและวิเคราะห์ คิดละเอียดต่อสิ่งที่ตัวเองสัมผัส หากมีพลาดบ้าง ก็ตรงที่ว่าเป็นคนที่ไว้ใจคนง่าย และเชื่อใจให้อภัยคนเกินไป ผู้หญิงราศีใดก็ตามที่เกิดวันพุธ มักจะเป็นคนสองอารมณ์เสมอ นั่นก็หมายถึงว่า บางอารมณ์ก็อ่อนหวานมีเมตตาและเกื้อกูลมากมาย แต่ยามไม่พอใจหรือมีสิ่งที่กระทบใจ จะเป็นคนที่ปล่อยวางได้ทันที เป็นผู้หญิงที่มีความทั้งอ่อนหวานและเด็ดขาดในตัวเอง อย่างไรก็ตาม คุณเป็นคนที่อยู่เฉยๆไม่ได้ ในตลอดชีวิตจะต้องหาเรื่องหรือหางานทำอยู่ร่ำไป เพราะกลัวจะเป็นคนที่ไม่มีคุณภาพ ชีวิตเริ่มต้นด้วยการต่อสู้ หรือว่าเป็นคนที่มาจากฐานะแห่งชีวิตปานกลาง แต่จะสร้างตัวเองได้ด้วยตนเอง อย่างภาคภูมิใจ ในวัยเด็กเป็นคนที่ติดพ่อมากกว่าแม่ แต่ในที่สุดก็จะต้องดูแลแม่ในบั้นปลายชีวิต ชอบความร่มรื่นชื่นเย็นอยู่ใกล้น้ำ หรือที่ร่มๆ จะถูกใจมากเป็นพิเศษ บางคนความรู้ไม่จำเป็นต้องมีปริญญา แต่ภูมิปัญญาของตนเองพัฒนาได้อย่างรวดเร็ว มักมีบริวารหรือเพื่อนรอบข้างมาก ที่ต้องระวังสำหรับผู้หญิงที่เกิดวันพุธเช่นกัน แต่เป็นเวลาหลัง 18 นาฬิกา ตกพุธกลางคืน จะเป็นคนที่มีทั้งความดีความเมตตา และจะกลายเป็นนางยักษ์ที่โหดร้ายได้เหมือนกัน อันนี้มาจากอิทธิพลของเวลาแห่งการเกิดนั่นเอง การงานอาชีพ คุณเป็นคนที่ดิ้นรนอยู่เสมอ ไม่ยอมแพ้ในเกมหรือมรสุมชีวิต บางครั้งอาจขอนั่งพักตั้งสติบ้าง แต่ไม่นานคุณก็จะลุกขึ้นมาลุยใหม่ได้ทันที พื้นดวงด้านการงาน มีดาวเสาร์เป็นดาวที่เล็งอยู่ในเรือนการงาน ดาวเสาร์ก็หมายถึง จะรวยหรือจะสร้างตัวได้ ต้องใช้สมองและเหงื่อของตนเองเป็นส่วนใหญ่ หากจะรอลาภฟลุก หรือว่ารอความหวังลอยๆ ไม่มีโอกาสถึงวันแห่งความสำเร็จแน่นอน เป็นคนช่างฝัน และมีจินตนาการที่บรรเจิด ไม่น่าแปลกหากผู้หญิงที่เกิดวันพุธ จะเป็นคนที่ทำงานว่องไว คล่องแคล่ว ทำงานได้อย่างมีคุณภาพ มีไหวพริบดี งานไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับการบริการ หรือว่าการพบปะผู้หลักผู้ใหญ่ก็ทำได้ดีเยี่ยม มีหัวและความสุนทรีทางศิลปะ จึงรักสวยรักงาม สามารถเปิดกิจการด้านการขายของสวยงาม ร้านทองร้านเพชร หรือว่าร้านขายเครื่องประดับตกแต่งบ้าน ประดับรถยนต์ก็ดูเหมือนว่าจะเหมาะสม ด้วยเป็นคนที่ไม่กลัวความเหน็ดเหนื่อยและทุ่มเทในการทำงาน ผู้หญิงที่เกิดวันพุธ จึงรับราชการก็ไปได้ดี ทำธุรกิจหรือเป็นพ่อค้าแม่ค้า ก็มีโอกาสจะร่ำรวย หากรับราชการมีเจ้านายที่รักโปรดปรานในฝีมือการทำงาน ยกเว้นคุณเป็นคนที่กวนมากเกินไปเท่านั้น ผู้หญิงที่เกิดวันพุธ จึงชอบการทำงานที่มีระบบ หรือระเบียบชัดเจน และหากได้ทำงานเกี่ยวกับการสร้างสรรค์ใช้ความคิด หรืองานบริการเจรจาต่างๆ จะโดดเด่นมาก นักบริหารหญิงที่เกิดวันพุธที่ก้าวไปถึงดวงดาวก็มีมากมายหลายท่านให้เห็นค่ะ ด้านความรัก ความรักของผู้หญิงที่เกิดวันพุธ หากเป็นความรักของผู้หญิงที่เกิดวันพุธกลางคืน เลยเวลา 18 นาฬิกาโดยประมาณไปแล้ว ดวงชะตาความรักของคุณ จะพบคู่ชีวิตที่ทรมาน เหน็ดเหนื่อยและน่ารำคาญมากเป็นพิเศษ เพราะดวงของคุณแข็งกว่าคู่ชีวิต จึงมีปัญหาไม่สบายใจอยู่เสมอ ฉะนั้นอยากเตือนว่า ผู้หญิงที่เกิดวันพุธกลางคืน หากจะแต่งงานหรือเลือกใครสักคนมาเป็นเนื้อคู่ ควรจะถามใจตนเองที่แท้จริงก่อน คุณเป็นคนเจ้าชู้ กล้าแสดงออก และกล้าที่จะยอมรับว่าความรักของคุณรุนแรง จึงเป็นส่วนหนึ่งที่อยากจะเตือนให้คุณระวังชีวิตคู่ มีมากมายหลายคนที่เกิดพุธกลางคืน และชอบแสวงหาชีวิตการแต่งงาน เพราะเป็นคนที่ชอบมีคนคุ้มครอง แต่ก็ประสบกับดวงชีวิตคู่ที่ล้มเหลว แต่สำหรับความรักของผู้หญิงที่เกิดวันพุธทั่วไป คุณเป็นคนเรียบร้อยชัดเจน และมีความงามแบบเหมาะสม ที่จะเป็นคู่ชีวิตของใครก็ตามที่คุณหมายปอง เพราะเป็นคนขยันและอดทน รวมกระทั่งยอมลำบากมาด้วยกัน เพื่อสร้างฐานะในวันหน้า มีความรักที่เกิดขึ้นแบบที่คุณเองคิดวางแผนไว้แล้ว เนื้อคู่จึงเป็นเนื้อคู่ที่ไม่สำคัญด้วยวัย อาจจะมากกว่าหรือไล่เลี่ยกัน คุณก็จะมีอารมณ์รักที่อยู่ร่วมกันได้ ยกเว้นอย่าสร้างปัญหานอกบ้านมาถึงเธอเท่านั้น เธอไม่แคร์ แต่เธอยังให้เกียรติคุณอยู่เสมอ แต่ความรักของผู้หญิงที่เกิดวันพุธ จะเป็นคนที่หลงคนง่าย และปลื้มคนง่าย จะต้องระวัง มิฉะนั้นคุณจะเสียใจ คู่ครองของคนที่เกิดวันพุธ จะอยู่ในสายงานก่อสร้าง หรือโรงงานเหล็ก ตำรวจและทหาร ก็ยังเป็นอาชีพที่เด่นที่คุณมักเลือกหาเป็นคู่ครอง รวมกระทั่งนักธุรกิจนักลงทุนที่มีความคิดสร้างตนเอง คุณจะเป็นคนหลงปลื้มในวิถีชีวิตของเขาเป็นพิเศษ อารมณ์รักของผู้หญิงวันพุธ มีอารมณ์อ่อนไหวเปราะบาง เรื่องมากแต่ชัดเจนมีเหตุผล เวลาใจดีดีน่าใจหายเพราะดีมาก เวลาโกรธและไม่พอใจ เสียงจะเปลี่ยนโทนให้สังเกตเอาไว้ อารมณ์รักชอบการให้เกียรติและดูแลซึ่งกันและกัน ด้วยดาวแห่งดวงชะตาเป็นดาวที่หึงหวงและหวงตัว มีทิฏฐิมาก จึงจะต้องพยายามลืมอดีตบ้าง มิฉะนั้นจะเป็นคนที่มีความทุกข์ด้วยเรื่องที่คุณไม่ยอมให้อภัย จะทำให้ครอบครัวไม่สงบสุขได้ ลักษณะเนื้อคู่ ลักษณะเนื้อคู่ของผู้หญิงที่เกิดวันพุธ บนถนนดวงดาวแห่งชะตาชีวิต ดวงชะตาของผู้หญิงที่เกิดวันพุธ มักจะมีโอกาสพบรัก หรือมีคนมารุมจีบหลายคนให้คุณเป็นคนเลือก เพราะคุณเป็นคนที่วางตัวดี ทำให้มีคุณค่า เนื้อคู่ของผู้หญิงวันพุธจะมีลักษณะสูง หรือหากเป็นคนสันทัด ก็จะเป็นคนสันทัดแบบลงตัว ต่อไปจะมีพุงเล็กน้อยจึงมีโง่เฮงดี ดวงจะร่ำรวยกัน คุณเป็นคนชอบผู้ชายที่ไม่พูดมาก ไม่จุกจิก เพราะว่าตัวเองเป็นอยู่แล้ว และไม่ต้องการให้ใครมาบงการตนเองมาก ผู้ชายอายุมากกว่าหรือน้อยกว่า ในบางกรณีตามดวง ก็เป็นคนน้อยกว่ามากเกินกว่า3 ปี จึงเป็นคู่แท้อยู่ได้ทนทาน หากให้เพ่งมองอย่างชัดเจนฟันธงลงไปว่าลักษณะเนื้อคู่ของผู้หญิงวันพุธ เป็นอย่างนั้นๆ ขอตอบชัดเจนว่า จะเป็นคนที่มีสมองและฉลาด มีความเป็นผู้นำ สามารถชี้ทางให้คุณได้ และเป็นคนที่รูปร่างสูงกว่าตัวคุณจะพิจารณาเป็นพิเศษ นิสัยโอบอ้อมหรือไม่จุกจิก จะทำให้คุณตัดสินใจได้เร็วขึ้นค่ะ ช่วงอายุที่เหมาะสมในการแต่งงานของผู้หญิงที่เกิดวันพุธ ดาวอาทิตย์เป็นดาวแห่งการครองเรือนสำหรับผู้หญิงที่เกิดวันพุธ ดวงชะตาการแต่งงานหรือการพบเนื้อคู่ชีวิตคุณ มักจะมาจากการเกื้อกูล หรือการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน คุณจะใช้ชีวิตคู่ได้อย่างมีความสุข หรือว่าอดทนฝ่าฟันไปสู่ความสำเร็จได้ การแต่งงานในช่วงอายุที่เหมาะสม ก็เป็นสิ่งจำเป็นเช่นกันสำหรับคุณ ผู้หญิงที่เกิดวันพุธ อายุที่เหมาะสมในการแต่งงานก็คือ อายุ 21-24 ปี ช่วงนี้ดวงดาวแห่งชีวิตคู่ตามเส้นทางแห่งความฝัน ดังเจ้าหญิงน้อยของคุณมาแรง หากคุณอดทน และสร้างฐานะร่วมกัน ก็จะทำให้ชีวิตครอบครัวในอนาคตของคุณเป็นปึกแผ่นได้ ช่วงอายุ 26-32 ปี ก็จะเป็นช่วงที่เหมาะสมในชีวิตคู่ช่วงหนึ่งของคุณ แต่หากดวงคุณแต่งงานก่อนช่วงอายุที่กำหนด ดวงชะตาของคุณจะต้องมีการหย่าร้าง หรือว่าพบคู่กรรมที่ทุกข์ทรมานใจ หรือแม้แต่คุณแต่งงานในปีที่ไม่มงคล อาจจะประสบปัญหาความทุกข์อยู่บ้าง ก็อย่าโทษใครนะคะ มันเป็นไปตามดวงชะตา ผู้หญิงวันพุธบางคนก็ไม่แต่งงาน เพราะว่ามีความมั่นใจในชีวิตที่อยู่คนเดียวว่าเป็นสุข จึงตัดสินใจไม่ยอมมีชีวิตคู่ ตามดวงชะตาได้ทำนายไว้ว่า ผู้หญิงที่ไม่แต่งงาน ก็เอาตัวรอดได้ในชีวิตสำหรับอนาคตค่ะ เพราะดาวพุธของดวงคุณเป็นดาวแห่งบารมี มีคนอุปถัมภ์ดี ช่วงอายุที่ดวงชะตามีโชคลาภสำหรับผู้หญิงที่เกิดวันพุธ เพราะคุณเป็นคนที่อยู่เฉยไม่ได้ ชอบการลงทุน ชอบการดิ้นรน หรือแม้แต่กระทั่งเป็นคนที่ท้าทาย งานไหนที่ว่ายาก คุณก็จะฝ่าฟันไปจนได้ มันสมองของคุณเป็นคนที่คิดรอบคอบ ดวงเด่นช่วงที่มีโชค หรือว่าจะขยับขยายกิจการธุรกิจ หรือลาออกจากงานประจำมาลงทุนค้าขาย จะต้องดูช่วงอายุที่เหมาะสม นั่นก็คืออายุ 19-25 ปี เป็นช่วงของการสร้างอนาคต หรือเป็นช่วงที่ต้องเผชิญมรสุมอุปสรรค แต่คุณก็จะประสบความสำเร็จได้ อายุ 31-33 ปี เป็นช่วงของการเงินดี และมีโชคในหน้าที่การงาน ช่วงอายุ 38-42 ปี และช่วงอายุ 45-48 ปี จะเป็นช่วงที่ดวงคุณมีโอกาสหมดหนี้หมดสิน หรือได้รับข่าวดี มีโชคลาภในชีวิต และจะเด่นอีกครั้งเมื่อมีโอกาสที่เหมาะสม หรือเมื่อมีโอกาสอีกครั้งตอนอายุของคุณ 58 ปีนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือช่วงอายุที่เหมาะสมกับการลงทุนหรือขยับขยายชีวิตของคุณ แล้วดวงจะประสบโชคดีและประสบความสำเร็จขึ้นค่ะ ช่วงอายุที่มีเคราะห์ดวงตกต้องระวังสำหรับผู้หญิงที่เกิดวันพุธ ดาวอังคารเข้ามาเล็งดวงชะตาของคุณ จะทำให้คุณร้อนรุ่ม และมีเรื่องว้าวุ่นใจเกิดขึ้นอยู่เสมอ จึงไม่ควรประมาทในยามที่ดวงตก หรือว่ามีอุปสรรค หากเตรียมใจไว้ เราจะไม่ประมาทอย่างน้อยก็มีกำลังใจ รอคอยโอกาสที่จะดีขึ้นมาใหม่อีกครั้งได้อย่างมีความหวัง และมีความสุข ในช่วงที่ดวงตก คุณอาจจะมีเคราะห์ ไม่ว่าจะเรื่องการงาน ครอบครัว ก็อาจจะเป็นเรื่องคดีความหรือสุขภาพก็เป็นได้ ให้แยกแยะให้ชัดเจน เพื่อจะได้เอามาระวังตัว ซึ่งจะมีดังต่อไปนี้ ประสบปัญหาเรื่องสุขภาพ ดาวอังคารเป็นดาวแห่งความร้อน คุณจึงเป็นโรคที่เกี่ยวกับความร้อน โรคเกี่ยวกับภูมิแพ้ โรคเกี่ยวกับเบาหวาน หรือปวดศีรษะบ่อยๆ คือช่วงอายุที่ต้องระวังคือ 25-27 ปี ช่วงอายุ 36 ปี และช่วงอายุ 46 ปี จะต้องระวังให้มาก หากเจ็บป่วยก็ควรพบแพทย์ในทันที และช่วงอายุ 59-61 ปี ช่วงนี้ระวังหกล้ม หรือว่ามีปัญหาระบบประสาทการเดินนะคะ ประสบปัญหาเรื่องอุบัติเหตุ หรือเสียญาติสนิท ให้ระวังช่วงอายุ 24-26 ปี ช่วงอายุ 37-39 ปี และช่วงอายุ 45 ปี รวมกระทั่งช่วงอายุ 52 ปี เป็นปีที่ควรสร้างกุศล เพราะดาวเสาร์ดาวแห่งการคุ้มครองดวงชะตา มันดับมืดค่อนข้างสนิทสำหรับดวงของคุณ ประสบปัญหาหนี้สินและศัตรู กระทั่งคดีความสำหรับผู้หญิงที่เกิดวันพุธ ยิ่งเป็นวันพุธกลางคืน จะต้องระวังช่วงอายุ 35 ปี ช่วงอายุ 40-43 ปี รวมกระทั่งอาจทำให้เกิดข่าวเช้าเสียหาย และจะต้องระวังอีกครั้ง ก็คือช่วงที่ตอนอายุ 55 ปีค่ะ